ครับทุกคนตอนนี้ผมได้เจอกับใครก็ไม่รู้นะที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับผมเหมือนเป็นหญิงสาวเลยนะครับผม
เจ้าไปเที่ยวหมู่บ้านข้าไหม
มีหมู่บ้านด้วยเหรอ
ใช่ เจ้าอยากลองไปไหม ค่ะ ได้ค่ะ
มีชุดขาวนะแต่งกายด้วยชุดขาวนะพี่ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมจินดา Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมได้เข้ามาอย่างป่าคนเดียวนะครับผมก็ได้เข้ามาหาเห็ดนะครับผมเห็ดคนนะครับผมก็เพิ่งจะขึ้นเลยนะพี่ ก็ผมได้ยินข่าวมาจาก พี่ๆแถวบ้านนะก็บอกกำลังจะขึ้นตุ่มๆนะผมก็เลยลองหาดูแถวบ้านดูนะก็ขึ้นเขามาแล้วทุกคนก็ผ่านลำน้ำมาแล้วนะ ข้ามน้ำมาแล้ว ผมเองก็เพิ่งมาถึงเลย ผมก็เพิ่งเปิดตัวนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยมาลุ้นหาเห็ดกันดีกว่าพี่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามารอลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับผมก่อนจะรับชมคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เราไปรับชมกันเลยครับผม นี่เลยครับพี่ๆก็ป่าแห่งนี้เนี่ยก็ ผมห่างเดินมาข้ามเขาหนึ่งลูกนะก็ห่างไกลจากหมู่บ้านนะทุกคนข้ามน้ำมาแล้วนะ น้ำตรงนั้นก็จะเป็นน้ำธรรมชาตินะก็จะมีในช่วงหน้าฝนนะคะผมจะเป็นลำธารเล็กๆเลยสามารถกินได้นะ อ่า น้ำตรงนั้นเหมาะสำหรับพวกสัตว์ป่ามากินนะทุกคน นี่เราเข้ามาในป่าแห่งนี้แล้วก็จะรกๆหน่อยนะ ก็จะเป็น ดินเปียกๆอย่างนั้นทุกคน แต่ว่าก็มีรอยเหมือนรอย เท้าคนอยู่นะมาหาอยู่ทุกคน นี่โอ้โหตรงนี้รกเลยแหละ ค่อนข้างที่จะรกเลยนะ ผมมาคนนี้นะก็ลองมาสำรวจหาดูก่อนเผื่อเจอกับเขาบ้างนะ ตอนนี้ราคาเห็ดเนี่ยก็ตุมๆเนี่ยโลละสี่ร้อยบาทนะครับผม นี่ โอ้ค่อนข้างที่จะรกเลย โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ย จะหาเห็ดไปเรื่อยๆนะ ถ้าเจอเนี่ยผมก็จะได้ถ่ายเห็ดสวยๆให้พี่ๆได้รับชมกันด้วยนะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวผม เร่งหาเลยนะครับผม เจอเปล่า ฮะ โอเค เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงคนมาเห็ดแถวนี้ทุกคน ก็ไม่รู้ใครนะ แต่ผมก็ถามว่าเจอเห็ดไหมเขาบอกไม่เจอนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะหาไปหาก่อนเรื่อยๆนะ ไม่รู้จะเจอเห็ดกับเขาบ้างหรือเปล่านะคะผม ถ้าเกิดผมหา ป่าตรงนี้ไม่เจอเดี๋ยวผมก็จะย้ายไปอีกป่าหนึ่งนะทุกคน ก็หาไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะมืดนะ แต่ว่าวันนี้ผมก็ได้เอามีดแล้วก็เอาไฟฉายไปด้วยนะ นี่ตรงนี้ผมยังพอรู้เส้นทางนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกรอบนึงนะ ว่าจะเจอเห็ดกันหรือเปล่านะครับผม ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ย้ายมาป่า หลังบ้านนะก็จะเต็มไปด้วยป่าไผ่เลยนะ พอผมหาอีกป่าหนึ่งไหม ยังไม่เจอวี่แววเห็ดเลยนะครับผมก็ลองมาหาป่าอีกป่าหนึ่งก็คือ อยู่หลังบ้านเลยนะ ผมจะหาไปเรื่อยๆพี่ๆ เผื่อได้เจอกับเขาบ้างนะ ตรงนี้จะเต็มไปด้วยป่าไผ่ซะส่วนใหญ่นะพี่ เวลานี้ก็ประมาณ สี่โมงกว่าๆละเดี๋ยวผมจะหาดูถึง ห้าโมงหกโมงเลยนะเพราะว่าผมเอาไฟฉายมาอยู่นะ หาไปดูหาไปเรื่อยๆพี่ เดี๋ยวผมหาดูไปเรื่อยๆนะถ้าผมเจอนะ ผมจะถ่ายให้พี่ได้ดูนะครับผม ผมได้ยิน เสียงใครไม่รู้ทุกคนเสียงเหมือนคนร้องไห้แล้วก็ ผมได้กลิ่นดอกไม้ชนิดหนึ่งทุกคน แบบหอมโชยมาเลยทุกคนเวลาลมพัดนะได้กลิ่นหอมโชยมาเลยนะ แต่ว่าดอกไม้เนี่ยหอมมากเลยนะ แต่ผมได้ยินเสียงคนร้องไห้แต่ว่าผมก็ พยายามพยายามเดินหาแต่ไม่เจออะไรนะ ก็มาได้กลิ่นกับ กลิ่นดอกไม้อีกทุกคน ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอเห็ดนะ อุ้ย แต่กลิ่นที่ผมได้กลิ่นเนี่ยคือหอมมากๆเลยนะ ผมไม่สนใจนะพี่ผมยังจะลองไล่หาเห็ดดูก่อนนะ นี่ก็เวลาประมาณห้าโมงกว่าละ เดี๋ยวมีเวลาหาอีกชั่วโมงเดียวนะพี่พี่ ก้อนหินนี่สลับกันสวยมากเลยพี่ เรียงกันสวยมากเลยนะ มองไปมองมาน่ากลัวเลยนะ มันเต็มไปด้วยภูเขา แล้วก็ก้อนหินสลับซับซ้อนไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูฝั่งนู้นอีกนิดนึงนะ เริ่มขึ้นมาบนยอดแล้วนะพี่ๆ ก้อนหินจะเยอะมากๆเลยนะ นี่ ตรงนี้ก็มองไปจะเป็นภูเขานะทุกคนล้อมรอบเนี่ยนะ แต่ว่ามีใบไม้เนี่ยบังอยู่ต้นไม้เนี่ยบังอยู่นะ ก้อนหินเยอะมาก คาดว่าวันนี้น่าจะไม่เจอเห็ดนะพี่ ก็ลองมา หาดูนะ นี่พี่ขึ้นมาบนเขานะ เดี๋ยวเราจะลองไปหาดูด้านล่างกันดีกว่า ไปเรื่อยๆนะ ไม่เจอแล้วก็กลับนะ แต่ผมได้ยินเสียงแบบร้องผู้หญิงร้องไห้แบบโหยหวนมากเลยนะ แต่ผมพยายามหาอยู่มองหา ทั่วทิศเลยนะ แต่ไม่เจอนะ ผมก็เลยรีบเดินกลับมา ก็ผมก็ได้กลิ่นกับดอกไม้ชนิดหนึ่งนะทุกคน แบบกลิ่นแบบหอมหวานยังไงไม่รู้นะ อ่อนๆนะ ก้อนหินตรงที่เราเจอมันจะสวยนะ แล้วก็มีความหลอนเยอะนะทุกคน เหมือนคล้ายๆคราบเลือดหยดลงมาตรงหินนะพี่ๆ น่ากลัวเลยนะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะเดินหาเรื่อยๆนะ ถ้าเจอสิ่งที่ผิดปกติเนี่ย ผมจะถ่ายให้พี่ได้ดูนะครับผม ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้พี่เหมือนคนเดินตามหลังผมมาเลยอะ ไม่รู้ผมหลอนไปเองหรือเปล่านะ ตั้งแต่ผมได้ยินเสียงร้องไห้แล้วก็กลิ่นดอกไม้เนี่ย แล้วผมเดินหนีมาจากตรงนั้นเนี่ยเหมือนผมได้ อ่าเหมือนกับมีใครเดินตามหลังผมมายังไงไม่รู้นะ นี่เวลาก็จะหกโมงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอหาที่พักพักสักแป๊บนึงนะเพราะผมรู้สึกผมเดินไกลมากนะ ครับทุกคนตอนนี้ผมได้เจอกับใครก็ไม่รู้นะที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับผมเหมือนเป็นหญิงสาวเลยนะครับผม ผมเดินลงมาผมไม่ตั้งใจจะเจอบ้านหลังนี้นะแต่ตรงนี้อะมันเหมือนที่ผมเคยสันนิษฐานว่าเจอเป็นหมู่บ้านของลับแลนะแล้วก็เคยเจอหญิงสาวอยู่ตรงนี้นะครับผม ดูพี่พี่เจอไหม ตรงนี้ผมเคยมานะ แต่ตรงนั้นผมสันนิษฐานว่าเป็นของหมู่บ้านลับแลนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปทักทายนะครับผม คล้ายๆหญิงสาวที่สวยงามนะ เอ้ยอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปเรื่อยๆนะ เป็นใครอ่ะ มาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ข้ามานั่งเล่น
นั่งเล่นที่นี่เหรอ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหสวยซะด้วย มานี่ได้ไงอ่ะตรงนี้มัน มืดแล้วนะมันนั่งได้ไงคนเดียวอ่ะ
ข้ามานั่งเล่นแถวนี้ เดี๋ยวข้าก็กลับแล้ว
อะไรนะ
เดี๋ยวข้าก็กลับแล้ว
โอ้ผิวสวย มาตรงนี้อันตรายนะผู้หญิงคนเดียวด้วย
ค่ะ
ผมมาใกล้ๆนะ
เจ้าไปเที่ยวหมู่บ้านข้าไหม
มีหมู่บ้านด้วยเหรอ
ใช่ เจ้าอยากลองไปไหม
ไม่อยากไปอ่ะ ตรงนี้มันมีหมู่บ้านด้วยเหรอเข้าไปด้านในตรงประตูใช่ไหม
ใช่ ถ้าเจ้าเข้าไปข้างในมันจะมีประตูแล้วก็มีหมู่บ้าน
แม่นางเข้าไปเลย นำข้าไปเลย
ค่ะ ค่ะ
มีชุดขาวนะแต่งกายด้วยชุดขาวนะพี่ เฮ้ย ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับผมที่ อ่า แม่นางเมื่อกี้บอกนะแต่ว่าตรงนี้ผมเคยเข้ามานะจะเจอเป็นผู้หญิงนะไม่รู้ว่าเป็นเมืองหรือเปล่านะครับผม ไม่เห็นเจออะไรเลยนะแต่ตรงนี้เนี่ยผมจะเป็นเคยเป็นหมู่บ้านเก่าเลยนะพี่ๆแต่ตรงนี้มัน มีก้อนหิน ที่ทำสวยนะเรียงเรียงเรียงกันเลยผมว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนเนี่ยนะ ก่อนเนี่ยผมเนี่ยเคยเข้ามานะพี่ๆเข้ามาเนี่ยก็แบบเจอหมู่บ้านผู้หญิงตอนแรกผมสันนิษฐานว่าเป็นเมืองลับแลหรือเปล่านะ โอ้มีต้นโพด้วยพี่ ต้นโพขึ้นในกระถางนี้เลยนะ นี่นะเป็นต้นโพนะคะพี่ ไม่รู้มาได้ไงนะ นี่นะ แต่แม่นางเมื่อกี้นะหายไปไหนไม่รู้นะพี่พี่ เป็นชั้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 นอย่างนี้เลย ผมว่าผมโดนหลอกแล้วแหละ ไม่มีหมู่บ้านไม่มีอะไรเลยพี่แต่ว่าข้างในอ่ะมันเรียงด้วยหินสวยมากเลยนะ แล้วก็ผู้หญิงที่ผมเจอมันก็สวยมากเลยนะ แต่ว่าแต่งกายด้วยชุดขาวนะคล้ายๆหญิงสาวสมัยก่อนพูดจาคล้ายๆคนโบราณเลย แล้วตรงนี้เนี่ยมันจะมีบันไดขึ้นไปนะพี่พี่ นี่ขึ้นเป็นบันไดเลยนะ เหมือนเป็นหมู่บ้านเลยอะ ตรงนู้นนะ มีต้นมะม่วงด้วยนะนี่พี่พี่มีมะม่วงด้วย โอ้ ผมจะเดินตามบันไดนี้ไปดีหรือเปล่านะ เพราะผมเองก็มาคนเดียวนะแล้วอยู่ดีผมก็ลงมาตรงนี้ได้ไงไม่รู้นะพี่พี่ ตรงเนี้ยผมเคยเจอนะผมมาตอนมืดมากับน้องมอสผมจำได้นะ ผมก็ได้เดินออกจากบ้านหลังนั้นนะพี่ เป็นคล้ายๆอ่ายุคสมัยโบราณเลยนะคล้ายๆเมืองโบราณที่ผมเจอนะ คล้ายๆเมืองโบราณเลยอะ เพราะว่าไอ้ก้อนหินเขาเรียงสวยมากเลยนะ ก็ผู้หญิงที่ผมเจอคล้ายๆคนสมัยโบราณเลยแล้วก็พูดข้าพูดเจ้าอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เดินออกมาจุดนั้นนะ ไม่รู้ว่าผมอยู่ดีผมเดิน มาได้ยังไงนะ แต่ยังไงผมก็จะมาอีกครั้งอย่างนี้แน่เลยไม่รู้ว่าเป็นเจ้าผีนางไม้หรือว่าอะไรหรือเปล่านะทุกคนหรือว่าคอยเฝ้าอยู่ตรงบ้านหลังตรงนั้นนะครับผม เขาบอกว่าเข้าไปตรงนั้นจะเป็นเมืองนะเมืองหมู่บ้านของเขาแต่ผมเข้าไปผม ก็เข้าตามเขานั่นแหละทุกคนแต่ว่าเขาเนี่ยหายไปนะคือผู้หญิงคนนั้นหายไปแต่ว่าผมเข้าไปไม่เจอเป็นเมืองหรือว่าเลยนะ เหมือนผมเขาเหมือนผมจะโดนหลอกหรือเปล่านะ แต่ยังไงผมว่าผมจะมาอีกรอบแน่พี่ๆจะมาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่าผู้หญิงที่เราเจอเนี่ยเป็นผีหรือเป็นคนกันแน่นะ เดี๋ยวมองรูปร่างคล้ายๆคนสมัยโบราณมากๆเลยพี่ โอเคเดี๋ยวผมยังจะขอเดินกลับบ้านเลยนะก่อนที่มันจะมืดนะคะผม